สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวิณี แต้คำ คณะทำงานทีมวิจัย โครงการบริหารจัดการชุมชนตำบลก้อ หรือก้อโมเดลค่ะ
ค่ะ โครงการทำเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
โครงการของเราเนี่ยจะทำเกี่ยวกับการศึกษาวิจัยชุมชนบริบทพื้นที่นะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยเราประสบปัญหาในด้านใดบ้าง ซึ่งที่เราได้ได้ทำโครงการนี้คือจะเจาะไปถึงปัญหาทุกๆด้านนะคะ ที่อยู่ในบริบทพื้นที่ของตำบลก้อของเราค่ะ พอได้ปัญหาพอได้อะไรมาแล้วเนี่ย คือมันเป็นงานวิจัยที่เราลงพื้นที่จริงๆ แล้วเราก็จะได้ปัญหาจริงๆ และเราก็สามารถระบุได้ว่าเราจะต้องใช้วิธีไหนในการแก้ไขปัญหาของพื้นที่เราให้เหมาะสมกับสภาพภาวะสภาวะการปัจจุบัน แล้วก็บริบทพื้นที่ แล้วก็ปัญหาที่เราเจาะลงไปลึกจริงๆ จะทำให้เราได้แนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องที่สุดค่ะ
ค่ะ แล้วช่วงที่ผ่านมามีบทบาทหน้าที่อะไรในการทำงานคะ
มีบทบาทหน้าที่ในการทำงานเหรอคะ ก็คือเป็นคณะทีมทีมวิจัยอะค่ะ ซึ่งซึ่งจะมีการลงพื้นที่ เราก็จะเป็นคณะทีมวิจัยที่ลงพื้นที่จริงๆ สอบถามจากประชาวบ้านจากกลุ่มอาชีพต่างๆ แล้วก็นำกระบวนการจากการที่เราได้ลงได้ข้อมูลจริงนะคะ มาวิเคราะห์หาปัญหาหาต่างๆ แล้วก็เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็จะมีการประชุมการระดมความคิดนะคะ จากทีมวิจัยของเรา แล้วแล้วเราก็จะทราบถึงปัญหาจริงๆที่เราได้ลงในบริบทของแต่ละพื้นที่
อืม
ค่ะ
ค่ะ อยากพัฒนาโครงการยังไงต่อไปเหรอคะ
อยากพัฒนาโครงการต่อไป ก็คือถ้าถ้าพูดถึงการพัฒนาโครงการเนี่ย ในช่วงต่อจากที่เราได้ปัญหามาแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยปัญหาก่อเกิดหลายด้านมาก แต่ณปัจจุบันที่อยากแก้ปัญหาต่อก็คือด้านด้านของสุขภาพนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เกิดไฟป่าหมอกควันเยอะมาก ทำให้มีผลกระทบเกี่ยวกับด้านปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ล่ะคะ
ความภาคภูมิใจเหรอคะ ก็คือถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะ ที่ได้ทำงานในทีมวิจัย เป็นส่วนหนึ่งของคนในตำบล และเป็นส่วนหนึ่งของทีมวิจัยที่เราสามารถช่วยแก้ปัญหาของชุมชน ตามสภาพสภาวะการปัจจุบันและบริบทของพื้นที่ ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็เป็นคนที่ช่วยช่วยมองถึงปัญหาในชุมชน แล้วก็สามารถนำมาแก้ไขปัญหา เพื่อที่จะต่อยอดในอนาคตว่าเราจะไปในทิศทางใด และน่าจะทำให้พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบลก็ได้ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปนะคะ
อืม ค่ะ แล้วถ้าแบบว่ามีคนดูคลิปนี้อะค่ะ อยากจะบอกอะไรบ้างคะ
อืมดูคลิปนี้อยากจะบอกอะไรล่ะคะเอ่ออย่างกรณีสมมติถ้าเราลงบริบทพื้นที่นะคะ ก็คือมันมันมันอาจจะไม่ใช่รอบเดียวนะคะ เพราะว่ามันยังมีปัญหาหลายๆด้านที่เราจะต้องลงเจาะ ก็อยากให้คนในชุมชนนะคะช่วยกันนะคะเนาะให้ข้อมูลที่มันถูกต้อ ที่มันตรงเพื่อทีมคณะวิจัยเนี่ยจะได้นำข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงตามสถานการณ์จริงมาวิเคราะห์ปัญหาได้จริงและเราจะสามารถแก้ปัญหาและพัฒนาชุมชนทำให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมค่ะ
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ